สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดสมุทรสาคร หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรุ่งติสโรวัดท่ากระบือจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองอยู่ วัดใหม่หนองพระองค์จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่แขกอุตโมวัดบางปลาจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพ็งวัดอ้อมน้อยจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฮัจจันทโส วัดดอนไก่ดี จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเชยยานวัฒโนวัดเจษฎารามจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปู่วัดกกกรากจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แปด เหรียญหล่อแซยิดหลวงพ่อรอดพุทธสันโธ วัดบางน้ำวน จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุดสิริธโรวัดกาหลงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบ เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเฮงอินทโชโตวัดบ้านขอมจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด